สวัสดีครับ ผมจาก SteelMetal นะครับ วันนี้จะมานำเสนอตะแกรงทางเดิน walkway นะครับ XS สี่สิบสาม และ XS หกสิบสาม นะครับ เรามาดูสเปคกันเลยครับ
สาม สาม
รุ่นแรกนะครับ รุ่น XS สี่สิบสาม นำมาทำ walkway ขนาดรู ยี่สิบสองคูณห้าสิบจุดแปด มิล ความหนา สามจุดสอง มิล สัน สามจุดห้า มิล ด้านล่างใช้เหล็กฉาก หนึ่ง นิ้วทำนะครับ
สาม
ต่อมารุ่นที่สองนะครับ XS หกสิบสาม walkway ขนาดรู สามสิบสี่คูณเจ็ดจุดหก มิล หนา สี่จุดห้า มิล สัน ห้า มิล ด้านล่างใช้เหล็กฉาก หนึ่ง นิ้วทำนะครับ การใช้งานของทั้งสองรุ่นนี้จะเหมือนกันนะครับ คือใช้ทำทางเดิน ทำทางเดินบนแผงโซลาร์เซลล์ ใช้ทำพื้น ใช้ทำสะพาน แต่รุ่น XS หกสิบสาม จะค่อนข้างแข็งแรงกว่านะครับ เพราะมีความหนามากกว่า XS สี่สิบสาม
สาม
เดี๋ยวเราจะมาลองเดินให้ดูกันนะครับ
สาม
นี่นะครับ แข็งแรงมากเลยนะครับ รับน้ำหนักได้ถึงร้อยกว่าโล วันนี้ขอนำขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ